อืมนี่ไงร้านน้องอะไรนะ ชื่อร้านอะไรอ่ะ
เนื้อไม่ได้มีไว้ดูด
เนื้อไม่ได้มีไว้ดูดนะครับ โอ้โห ชื่อแค่ชื่อก็ทีเด็ดแล้วร้านนี้ เนื้อไม่มีไว้ดูด ร้าน
มันจะแสบครับพี่
ร้านอยู่ในซอยไหนนะ
สุขุมวิทห้าสิบสี่แยกเจ็ดครับ
เออเห็นไหมร้านนี้จะแนวล็อกๆหน่อย มีทั้งเนื้อไก่แล้วก็เนื้อนะครับ โคขุนอย่างดี
ครับ
จากประเทศ
เอ่อไนจีเรียครับพี่
โอเคไนจีเรีย นี่เนื้อนี่ไม่ได้ผสมอะไรเลยใช่ไหมครับ
เออไม่ได้สมว่าพี่เปลืองครับนี่
อ๋อ อ๋อ น้องไฮที่น้องไฮ
ครับสวัสดีครับ
เออ กินบ่อย ร้านนี้กินบ่อย แนะนำเลยร้านนี้อร่อยครับ อืม เนี่ย ของแท้ต้องทาเนย
ครับพี่
อืม แต่ไม่ใช่หมาเนยนะ
นี่ครับไม่ใช่ครับพี่
น้ำจิ้มสูตรพิเศษนะครับโอ้โห
ครับ
นี่ทำเองเลย ผสมอะไรด้วย
มี
น้ำกระท่อม
กระท่อม กระท่อมกระท่อม กระท่อมน่าจะขมนะพี่
<laughs>
นี่ไม่ค่อยขมนะออกหวานหวานครับพี่หวานหวานเผ็ดเผ็ดครับพี่
อ๋อ อืม อืม เป็นไงครับ น่ากินไหม
ครับ
อืม อร่อย
ครับ
โปรโมทได้ โปรโมทได้
ครับพี่ก็ ขอเรียนเชิญนะครับใครที่ชอบเนื้อชอบ
เออ
ชอบทานเนื้อชอบทานไก่อะไรเงี้ยครับ ก็เปิดเวลาเย็นนะครับห้าหกโมงห้าโมงครึ่งหกโมงครับถึงดึกเลยครับ
เออ <laughs> ดึกกี่โมง
ประมาณแล้วแต่พ่อค้าครับ
<laughs> แล้วแต่ว่าค้าจะเมาไหม
ใช่ครับนี่นั่งกินเบียร์ติดลมหน่อยก็น่าจะดึกหน่อยครับ
เออ มาแล้วสิบสองบาทนะ
ใช่ครับ
ไม่แพงหรอก อืม ชื่อร้านว่า
เนื้อไม่ได้มีไว้ดูดครับแก๊ง
เนื้อไม่ได้มีไว้ดูด
ครับแกงกิวเนื้อไม่ได้มีไว้ดูด
อ๋อ เพราะว่าคนขายดูดเยอะแล้ว
ดูดไปหมดแล้ว
<laughs> เออ
หยอกหยอกครับ
ดีดีดี ฮาฮาไปโบบะโบบะ
ครับ ครับพี่
อืม ดีครับ นี่ชื่อร้าน สโลแกน ของเขาชัดเจนนะฮะ อืม มีคนละครึ่งด้วยนะ นี่ นี่ติดต่อได้หลายช่องทาง ถ้าเราจะเหมาเนี่ย สั่งสั่ง แกร็บอะไรได้ไหม
สั่งให้เขามารับได้ครับพี่แต่ว่าในแอปไม่มีครับพี่สั่งเป็นเหมือนเอ็กเพรสอะไรอย่างเงี้ยครับมารับได้ที่สุขุมวิทห้าสิบสี่แยกเจ็ดครับพี่
อ๋อ อ้าวแล้วสั่งแกร็บนี้สั่งมารับเนี่ยคือได้เวลาไหนตอนตอนเย็นเท่านั้น
ครับใช่ครับเวลาที่เปิดครับพี่
เวลาที่คนขายตื่นแล้ว
ใช่ครับพี่ตอนนี้ออกมาแล้วครับพี่
<laughs> อ๋ อ ดีอ่ะ
ครับพี่
อืม อืม ดีครับ ครับผม นี่ สโลแกนเขาดีนะครับ
ครับ
สนับสนุนโดยพรรคก้าวล่วงครับ <laughs> นี่โอ้โหมีอนุทินด้วยครับ คืออะไรฮะ
ระวังนะครับระวัง
Beware of the Rat
ระวังหนู
<laughs>
ระวังระวังหนู กัด
Get out เดี๋ยวโหหน้านี้คุณคุณนะ
ครับนี่หน้าลุงแถ้วบ้านเนี่ยครับ
โอ เออ ชาติศาสนาพระมหาสมปองซึ่งตอนนี้สึกแล้วนะเป็นทิศ
ครับ ครับสึกแล้วครับ
ทิศแม่ปองครับ ตอนนี้ทิศแม่ปอง
ใช่เป็นแม่ปองครับ
ฮ่าฮากันไป
ครับ ยินดีต้อนรับนะครับ
เออ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะหมดแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาชิมกันเนาะเออ
ครับ
เดี๋ยวถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ กดติดตามผมด้วยกับช่องน้าหมี ชาแนล นะครับ โอ้โห แค่ชื่อก็ ดีแล้วฮะเออ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ กินจากเตาเลยนะ โอ้โห นี่รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไงมาดูดิ นี่นะครับ โอ้โห เราได้มาแล้วนะ เนื้อของน้องไฮนะฮะ ที่ เป็นเนื้อที่โคขุนจากไทยเลย หมักมาแล้วอย่างดีนะครับ มีน้ำจิ้มที่แบบสุดเด็ดของตัวเองด้วย ชิมกันเป็นยังไง อืม
อร่อยแล้วครับพี่
อะไรวะ
ร้อนร้อน
<laughs> อร่อย อร่อย อร่อยดีครับ กินบ่อยๆ อร่อย กินกับเบียร์จะดีมาก กับข้าวนี่ยิ่งดีเลย แต่ร้านน้องเขาไม่มีข้าวนะ แต่ถ้าซื้อไปเป็นกับได้ดีมาก
พกมาเอง ข้าวเหนียวพกมาเองครับ
อืม เป็นร้านที่แบบขายเนื้อแต่ไม่มีนะ ไม่มีข้าว
ครับ
ถ้ามีข้าวดีมาก เพราะว่ามันเหมาะ อืม โอเคครับ